กินเจใช่ไหมคือไม่ได้เน้นขายให้เพื่อนกิน
ฮะ
ปีแรกที่ว่าเราปล่อยมันธรรมชาติไปเลยอ่ะ
อ่า
มันเพื่อนแบบว่าอร่อยติดใจอยากซื้ออยากอะไรเงี้ย
อืม
พอมาปีที่แล้วมันไปเจอทั้งเราไปใส่ปุ๋ย
ฮะ
เจอฝน พอมันไปแล้วมันไม่ได้เราก็เลยเสียความรู้สึกตัวเองอ่ะ
อ๋อพี่ไม่ต้องซีเรียสกระบวนการนี้นะพี่นะ
ว่าก็
คือมันเราทำเพื่อขายลงอะใช่ไหม
ถ้า
เออ
นี่
ในรสชาติมันผิดกัน
คือลงอีกแบบนะพี่เข้าใจ
ใช่
ใช่
พี่เข้าใจถูกนะลงอีกแบบนะแต่ว่าทำคุณภาพอีกแบบนะ
อืม นั่นแหละอันนี้เราปกติเราให้เพื่อนกินไง
แต่ ผมกำลัง พี่กบอะคือลงก็ขายได้คุณภาพก็ขายได้
ใช่
อืม
แต่เราเติมยิปซั่มเติม13-0
อ่า
อืม
พี่ไม่มีปัญหาผมยังบอกแต่คนที่มาชิมขอให้ผมอาจจะให้ 20,000 กันนะเนาะแต่ขอให้ ลิ้นมีชื่อเสียงหน่อยนะมีคนรู้จักแล้วนะพูดไปแล้วมีคนยอมรับเนาะไม่ใช่ใครก็ได้จะมาเอาเงิน 20,000
อืมอืมอืม โนเนมใช่
เพราะ
ใช่
คือมันต้องชี้ให้ได้เนาะ
ว่ามันแตกต่างยังไงอะไรเงี้ยเออ
ผมไม่เอา ไม่เอาผิดเอาโทษอะไรหรอกผมกำลังจะบอกว่ามันไม่แทบจะไม่แตกต่างครับพี่แทบจะไม่แตกต่าง
อืม
คือคุณโรจน์ครับคือว่าจะเอาทุเรียนของเมืองนนท์มาเทียบเลยว่างั้นเถอะ
เขาต้องหามาด้วยนะ
เออเขาต้องหามา
เม็ดเดียว
เออ
และของเราเนี่ย
เอามาวางในกระบวนการนั้น
8 เม็ดเนี่ยนะ
ยังไม่ต้องบอก
5เม็ดก็ได้พี่ที่เอาแต่
ให้ชิมว่าไม่ว่าไหนต่างกันอันไหนของที่สวนนี้อันไหน
ใช่ฮะ ใให้สุกเหมือนกันแล้วก็ให้กินเนาะแล้วชี้ให้ได้เม็ดเนี้ยคือทุเรียนเมืองนนท์นั่นนั้นไม่ใช่
อืม อืม
แสดงว่ามันต่างแต่ชี้ผิดแสดงมันใกล้เคียง
อืม
ใช่
อืม
นะ
อ๋อ
แสดงว่า
คือใกล้เคียงเนี่ยมันเป็นผลดีไงไม่ใช่ผลดีกับผมนะ
ครับ
ผลดีกับทุกคนที่ใส่ยิปซั่มและฉีด
ที่ใส่
ใช่ใช่
13-0 ผมกำลังจะพูดอย่างนี้
อ๋อ ผลดีต่อทุกคนที่ทำ
ต่อทุกคนครับต่อทุกคน
ที่ทำตามเดียว
แนวนี้
ครับ
แนวทางเดียวกัน
ใช่แล้วก็
ถ้าทุเรียน คุณภาพดีรสชาติดีมันก็ไม่ต้องง้อตลาดต่างประเทศนะผมว่า
พี่ คือคนจีนกินก็ประทับใจอะครับพี่ไม่ใช่แค่ยิปซั่มไม่ใช่แค่ดีนั่นนะพี่นะการขนส่งการวางตลาดอยู่ได้นานเพราะมีแคลเซียมฮะ
ก็น่ะ
วางเชลฟ์อยู่ได้นานไม่ต้องอะไรครับแค่มะเขือเทศนะใส่ยิปซั่มเนี่ยการที่มันจะนิ่มง่ายอะไรง่ายก็ไม่ใช่นะอยู่ได้นานขึ้น
อ๋อ อ๋อ
ครับ
คือ
แตงโมที่ใส่
แตงโม
ใช่แตงโมที่ใส่ยิปซั่มเนาะไส้ก็ล้มช้าลง
แตงกวา
พวกนี้จะกรอบหมด
มะเขือพวงเอ้ยมะเขือเปราะ
ก็ผมถึงบอกให้พี่บ้านใครผมเคยพูดไปแล้วเนาะ
ครับ
บ้านใครที่มีมะเขือเปราะนะลองใส่ยิปซั่มดู
มะเขือเปราะมะเขือที่เราใส่แกง
มันจะกรอบเหมือนแตงกวา
อืมใช่
เขียวหวานเนี่ย
นั่นนะมะเขือกลมๆขาวๆอ่ะมัน
อ๋อ
ใช่
จะอร่อยเหมือนแตงกวาเลย
อ๋อพี่ ไม่ค่อย
คืออย่างนี้เนาะคืออย่างเงี้ยเรากำลังจะบอกว่าของดีมันพิสูจน์ได้ไม่ใช่ไม่ต้องรอเหมือนเป็นปีทุเรียนถ้ายิปซั่มจะได้ผลไม่ใช่ผลต้องรอเป็นปีแต่ถ้าใส่มะเขือเนาะรอแค่25
อืม
วันเริ่มทำยิปซั่มเริ่มกินไปแล้วเนาะมะเขือเริ่มกินยิปซั่มมันก็อร่อยแล้ว
อืม
นี่ยิบซ้ำอ่ะ
อ๋อ
ผมไปซื้อของคุณพรชัยมา
ฮะ
ถุงหนึ่งนะ
ครับ
แล้วผมมาเปรียบเทียบกับของคุณนะ
ครับ
พี่เหมือนกันคนละของพี่เป็นเม็ดเห็นไหมที่พี่ให้ดู
ครับครับเพราะผมเป็นห่วงเรื่องนี้ฮะ
อืมแต่พี่หวานเอง
ฮะ
พี่ลองหวาน
อ๋อ
เนี่ยสบายใจแล้วคุณลุงเห็นไหม
เองแต่ยังไม่กล้าใส่กิโลครึ่ง
คุณลุงดูใบแก่อย่างเงี้ยเราสบายแล้วใบ
ยังใส่แบบ
นั่นแหละสิ
ดอกบานพอดีคุณลุงฮะนะ
ครึ่งโลมั้งรู้สึกต้นหนึ่งที่กำลังออก
พี่พี่กฐินใช้แล้วใช่ไหมฮะ
เห็นไหมไม่เป็นโรคคุณลุงฮะ
แต่ของพี่มันเป็นเม็ดไงที่พี่ส่งให้ดูตา
อ๋อแบบเม็ด
อะไรตาควายอะไรของเขาอ่ะน่ะ
ตา
ครับ
ที่
ไปเรื่อย
ครึ่งเลย
แต่ก็ลองว่าเห็นรถดูว่าเมื่อกี้
เนี่ยคุณลุงมาดูผมจะให้ดูเป็นโรค
อันนี้มัน
ว่า
อยู่ต้นเดียว
5 เมตรกว่าเนี่ยสูงอ่ะ
ธาตุอาหารมันต่
สูงประ
ครับ
ำต่ำกว่าของคุณโรด
มาณ ไม่แน่ใจ
5 เมตร
อืมของตัวนี้ยี่ห้อที่โรจน์แนะนำก็เราก็ไม่
ไม่มีอ่ะ
แต่เป็นโรคนะ
มีผลประโยชน์อะไรเลยนะ
แล้วใช้ทางที่เรา
แต่ที่ท่าแซะ
มันเป็น
กำลังแดด
มันที่พี่มันไม่มีร้านเกษตรอ่ะเขา
จะหาย มันมี
ครับ
ไม่มีไอ้ตัวนี้
ที่หาพอให้ดูได้มีแค่นี้ฮะ
นี่คือสิ่งที่เรากำลังทำทุเรียนคุณภาพแล้วก็เราจะขายในประเทศให้เพื่อนๆได้ชิมนะทุเรียนคุณภาพด้วยนะครับเพื่อน
ที่เลย ตามผมที่เลย เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยที่เลย ฮะมันจะแห้งหมดฮะแห้งหมด
เดี๋ยวที่ว่าจะให้นั่นผมอ่ะ
เนี่ยโอ้ยนี่
ฮะ
ไอ้
ต้นเล็กอะ
ที่จะให้สูตรไอ้นั่นผมไอ้ที่8
ต้นเท่า5 ปีเราเลย
24
<laughs> นะ
เดี๋ยวคุณลุงมางวดหน้าแวะหาผมนะพอดีวันนี้มันไม่พร้อมนะผมจะจดให้เลยเดี๋ยวจดให้ครับได้เดี๋ยว
ได้ อ่า อ่าได้
ๆคุณลุงอยู่ที่ไหนครับ
จดให้
ผมอยู่แกลงฮะ
อ๋อมาจากแกลงเลยฮะ
มาจากแกลง
นี่ผมจะเล่าให้ฟังพี่กบ
อ๋อ ครับ
คุณลุงเนี่ยปีแล้วทำทุเรียนนะแต่ไปอ่อนร่วงหมดเลยเหลือลูกเดียวเอากลับไปทำบุญที่บ่อทองบ้านคุณลุงอยู่บ่อทอง
อืม อ๋อ
คุณลุงไม่ได้กินครึ่งนึงอีกครึ่งหนึ่งถวายวัด <laughs> ถวายใส่บาตร
เอาทำบุญครึ่งลูก
กี่ปี
แล้วเอาไว้ทานครึ่งลูก
ลูกเดียวนะ
ของลุงกี่ปีคะ
อืม
อายุอะทุเรียนอะต้นอะ
มัน7 ปีอ่ะ
นะแต่ปี
อ๋อ
แล้วปีที่แล้วมันเข้าไม่ได้
นี้ผมบอกคุณลุงได้ขายและได้เยอะด้วย
ได้ทุเรียนลูกเดียว
อืม
<laughs>
28 ต้นอ่ะได้กินลูกเดียวอ่ะ
อืม
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยเพื่อนๆเนี่ย
นะ
เพราะมันโควิดครั้งแรกนะปีแรกอ่ะ แล้วเนี่ยปีที่แล้วอ่ะ
อ๋อ
ผมก็เข้าไม่ได้ทางชลบุรีเขาไม่ให้ออก
อืม
อ๋อคือถูกบอกพื้นที่
เขาไม่ให้ออก
อืม
บอกเดี๋ยวคุณไปหน้าที่อื่นแล้วจะเข้ามาไม่ได้อีกนะ
อ๋
อืม
ผมก็เลยออกไม่ได้เลยอ่ะ
อ
เนี่ยคุณลุงปีนี้ได้เยอะเลยคุณลุง
ปีนี้ได้ปีนี้ได้ใช่ไหมฮะปีนี้ได้
พอดีผมดูไอ้โทรศัพท์ดูทางงานไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยไปเจอคุณโรจน์เอ๊ะ
<laughs> เออ
ไอเดียดีนี่เลย
ใช่
ก็มา
อ๋
นั่น
มาตามมาเหมือนกันโอ้แต่ของลุงอายุตั้ง่ 7 ปีกำลังดีนะกำลังแบบ
อ เออ นี
เนี่ยพี่
กำลังจะได้
ครับ
กบครับพี่กบ
ผลผลิตเนาะ
ฮะ
ดูการหลุดมันนะพี่กบ
เพราะของหนูมันแค่4-5 ปี
อันทุกต้นนะมันจะออกดอกนี้ทุกต้นนะพี่กบเห็นไหมอัน
โอ้7 ปีของผม ต้อง
อ๋อนี่
นี้ผมตีหลงอยู่นะ
เกือบ 10 เมตรอ่ะ
ครับ
ให้ดูนะฮะตีหลงอยู่
ผมไม่ได้ตัดยอดไม่ได้แต่ง
ครับ
เนี่ยมันสั้นไหมไม่สั้นนะพี่กบต้อง
แล้วกิ่งเล็กๆเยอะแยะ
อืม
เอาออกพี่กบ
ผมถามคุณโรจน์ว่า
ครับ
ฮะต้องออก
ทำไมทุเรียนผมไม่ออกกิ่งเล็ก
ตลอด
โห
นะ
ปรากฏว่า
ยอดเลย
คุณโรจน์บอกคุณไม่ได้ลุงไม่ได้แต่งกิ่ง
เนี่ยพี่กบเห็นไหม
ความรู้
นี่ใบ
ผมมาจากโลกสูง
ปลอดภัยแล้วนะพี่กบ
นี่ฮะ
เคยทำทุเรียนเลย
ใบเพชรสลัดแล้วครับ
ครับพี่ครับ เดี๋ยวพี่กบดูฮะเดี๋ยวก็รู้ว่าร่วงไม่ร่วงเนาะพี่กบเราให้เพื่อนๆตามเนี่ย
อืม ครับ
ทำดอกพร้อมใบสบายครับพี่กบ
มันสะอาดตา
สบาย
โอ้โห
นี่พี่กบดูเอาไว้สบายนะพี่กบ อันนี้ทำอะไรไม่ได้พี่กบจริงๆเอาไว้ตำแหน่งนี้
อืม อืม
มันอยู่งี้ก็ต้องเอาพี่กบต้องเอา
อืมเนี่ยเอาตรงนี้ได้
ครับพี่กบฮะ
กิ่งมันได้ด้วยอืม
ต้องเอาพี่กบ
โอ้โห
ครับ
นี่คือ
อ๋อ
บันไดอย่างว่า
ฮะ
นี่คือหางแย้
ดูสคริปต์ดูอะไรดูอะไร
ครับทางแย่พี่
อย่างนี้เขาปีนขึ้นได้สบายเลย
เออ
ฮะ
ไม่นั่น
ใช่ไม่ชนเราไม่ชน
ให้ชนให้อะไร
ของผมมีเรื่องเดียวคือเรื่องไม่เป็นโรคความสวยอะไรพี่
อืม
ใช่
เบีย
มันดูแล้วมันสะอาดตา
ครับไม่เป็นโรคฮะ
อืม
มันสะอาดตาจริงๆอ่ะ
ผมไม่เคยพ่นยาไม่เคยฉีดเข้าต้น
ไม่อันนี้ไม่ได้ว่าของคนอื่นนะบางทีไปนะจับไม่ได้เลยนะไปแถวที่นู่นน่ะนะ
ฮะ อ๋อ เลอะมือเลย
จะ
อืม
นะ
ไม่มันเขียวไปหมดแต่เรา
อ๋อ
อ๋อ
ก็ไม่รู้ทาง
ครับครับนี่ผมใช้แค่นี้ครับ
มันเขียวเพราะ
ไม่ได้
ดู
ว่าอะไรเงี้ย
ใช่ดู
หนูก็ไม่กล้าจับ
ผมดูแล้วโอ้โหมัน
นี่ทุกวันนี้หนูขึ้นสวนแล้วหนูก็ไปลูบๆคลำๆของหนูเลยแหละ
อื
ภาวนาแต่คือเรา
ม
เดี๋ยว
เป็นเกษตรมือใหม่เหมือนกันไงแต่ชอบ
อ๋อ
มันเป็นวิถีชีวิตที่อยู่แบบสบายไง
ใช่ใช่
เพราะว่าเราอยู่ในเมืองมานานแล้ว
แผลมันแน่นะ
ทำอะไรแล้วเราสบายใจทำอย่างนี้
พี่กบดูนะมันแตกนี่นะพี่นะ
หนูก็บอกว่านี่ออกลูกนะลูกนะ
แตกแล้วมันจะเป็นแผลมันจะเน่าตามนี้เลยนะพี่นะ
ใช่
นี่มันไม่มีอะไรฮะ
ครับ
พอเราปรับค่า pH ดินนะมันจะไม่มีปัญหาครับพี่
อ๋อไม่มีโรคเลยเนี่ย
ไม่มีโรคพี่กบมันจะเน่าตรงนี้แหละพี่กบเน่าเนี้ยนะ
ใช่
นี่ถ้าไม่นั่นทำหลักที่แตกนะ
นี่ไม่มีเลย
ครับจะแตกจะเน่าเพราะมันโคลนเนี่ย
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราต้องไปอะไรนะ
พี่ คุณลุงครับคุณลุงเห็นไหมอย่างเงี้ยไม่เน่าเลยฮะเนี่ย
อืม
ปกติถ้าเราไม่หว่านยิปซัมไม่หว่านโดโลไมต์กันน่าจะเน่าครับ
เรา เนี่ยเรา
อืม
มันมีแผล
ต้องถอดแบบไปเลยอย่างนี้
ครับ
คุณลุงไอ้โดโลไมต์กระสอบละ65 บาทยิปซัม
อ่
อืม
180ซึ่งมันจำเป็น
า ครับ
ผมไม่ได้แนะนำให้คุณลุงฉีดนะ
ฮ่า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 
รากมีหน้าที่กินอาหารเนาะ
ครับ
สำคัญสุดนะต้อง
อ่า
โดโลไมท์เราเคยหว่านตั้งแต่ปี
กินใส่ เนี่ยคุณลุงก็ทำแล้วอย่างเงี้ยลุงมีความ
2 ปีได้มั้งเนาะครั้งเดียว
นี่
สุขกลับไปบ้านได้เงินแหม 4-5 ล้านเงี้ย <laughs> ลุง
<laughs>
นะ
โอ้โหทุเรียนตั้ง
โดลไม้ เดี๋ยว
เยอะเลย
อย่างนี้แรงนี้ผมก็ต้องใช้
เนี่ยคุณลุง
หว่านเลยทั่วแปลงเลยโดลไม้
หน้าฝนหน้าฝนนะ
โดโลไม้ต้องใส่หน้าฝน
หน้าฝน
หน้าฝนใช่
ยิบซ้ำใส่
หน้า
ไหมโด
หน้า
ฝนโดลไม้หน้าแล้งยิปซัม
ลไม้นะ
ใส่ทุกปีใช่ไหม
หน้าแรงยิบซ้ำ
หน้าฝนโดลไม้ครับ
ต้องใส่ทุกปีไหมคุณโรจน์
โดลไม้
ทุกปีปีละครั้งก็ยังดีพี่
ปีละครั้ง
อ๋อ
ตั้งแต่ทุเรียนเล็กเลยถูกไหม
อย่างนี้นะ ใช่ทุเรียนวันเดียวนะปลูกวันเดียวกับทุเรียน50 ปีก็ต้องใส่ต้นละ3 โลใส่ยังไงครับหน้าแล้งเราใส่ยิปซัมเราใส่เฉพาะวงน้ำเนาะโดโลไม้ทำอย่างนี้ไม่ได้นะโดโลไม้ต้องหว่าน
อ่า
นั่นแหละพี่
ทั้งแปลง
ทั้งแปลง
ยังกลัวเนี่ยกลัวไปโด
ฮะ
อืม
ไม่ใช่หว่านแบบ
นรากป่ะ
ไม่ใช่หว่านแบบนี้ไม่ได้นะ
ถ้าโดลไม้นี่ถ้าเรามีเวลาระหว่านได้เลยไหม
ได้ครับหว่านได้ฮะหว่านได้แต่ยังไงหน้าฝนดีกว่า
หน้าฝน
เพราะ
อ้าวถ้าเรารดน้ำ
ดีกว่า
ตอนนี้ก็เติมแล้ว
อยู่แล้วอ่ะ
อ๋อฝนมันจะ
คื
อ๋อมัน
ช่วย
อ
ไป
อย่างนี้เนาะ ยิปซัมสามารถใส่พร้อมกับปุ๋ยได้แต่โดโลไม้ต้องใส่ก่อนหรือหลังใส่ปุ๋ย15
อ๋อมัน ตีกัน
วัน ใส่ก่อน15 วันแล้วใส่ปุ๋ยก็ได้หรือใส่หว่านโดโลไม้วันนี้อีก15
อ๋อ อ่าฮะ
วันค่อยใส่ปุ๋ย
อ่าฮะ
ไม่งั้นแล้วมันปุ๋ยใส่กิโลเนี่ยมันจะเหลือแค่7 ขีดครึ่งกิโลอ่ะเพราะ
อ๋อ
อ๋อ
มันทำปฏิกิริยากับโดโลไมต์
มันจะไปโดนปรับ อืม
เพราะฉะนั้นคุณลุงต้องใส่ทั้งแปลงเนาะอย่าใส่
ฮะฮะ
โดโลไมต์ก็คือโดโลไมต์ไม่ใช่ปูนขาวนะปูนขาวห้ามใส่เด็ดขาดเลยครับ
ครับ ฮ่าฮ่า
ปูนขาวมันร้อนเดี๋ยวรากตายครับคุณลุง
ฮ่าฮ่า
อ๋อเรา
อืม
แค่นี้แหละครับ
ใส่ได้เว้นช่วง 15 วัน
นะฮะ แค่นั้นแหละครับเพราะพี่ทำไมต้องเป็นช่วงปูนขาวมาไอ้โดโลไมต์เนาะมันกับค่า
อืม
pH ดินปุ๋ยแล้วกรดอ่ะพี่พอกดโดนโดโลไมต์ปุ๊บมันจะเป็นกลางใช่ไหม ปุ๋ยแล้วจะสูญเสีย
อื
กรรมฐานพี่ก็เว้น7
ม
วัน
ไอ้ยิปซัมเนาะ
กับปุ๋ยยิบซ้ำยิบซ้ำ
ใส่พร้อมกันได้เลย
อ๋อเหรอ
ถ้าพี่ไม่ต้องซีเรียสกรรมฐานนะพี่จะหว่านเพราะใส่คือที่ผมพูดว่าใส่พร้อมกันได้เลยหมายถึงว่ามันไม่มีอะไรเลย
อ๋อ
แต่ไม่ใช่จะให้พี่ใส่พร้อมกันให้ยุ่งยากนะพี่ใส่วันนี้ใส่ปุ๋ยไปพรุ่งนี้หว่านยิปซัมอะไรก็
อ๋อพี่เว้น7 วันพี่กลัว
ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเว้นได้เลยพี่ฮะ
เออพี่เว้น7พี่บอกเดี๋ยวไว้7 วันก่อนเดี๋ยวมัน
นะ
เนี่ยผมกะมาลุย
ไปตีกันเดี๋ยว
ครับครับ
โดยเฉพาะเลยเนี่ยเตรียมบูธ
ธาตุมันคุย
อ๋อ
มาเลย
กัน
ครับครับเนี่ย
คือ
ผมเป็นขนุนมาก่อนเนี่ย
ถ้ามันไม่ได้มาคุยแบบนี้มันไม่ได้โต้
นะ
ใช่
ไม่ได้ข้อสงสัยเราถามไป
ครับ
ฮะ
ได้หมด
ฮะ
คุณลุงเห็นสีใบไหม
เพราะอย่างเนี้ยเราถามได้
ฮะ
คุณลุงมองไปเห็นสีใบไหม
หมดทุกอย่างไง
ใช่
สีใบต้องสีเดียวกันนะคุณลุงนะทำสวนนะ
ครับ อ่า
ไม่ใช่อันนู้นเหลืองอันนี้ดำอันนั้นอันนี้มันจะ
เออฮะฮะมันเป็นสีเดียวกันหมดเลยอะ
คำว่าลดต้นทุนไม่ใช่ว่าหมายความว่าต้นนี้ คืออย่างนี้นะคุณลุงนะ ทั้งสวนสมมติผมมี100 ต้นผมลงทุน 70,000ต้นละ700ใช่ไหม
อ่า
กิ่ง 20 กว่ากิ่ง
ครับ
ไม่ใช่ว่าต้นนี้งามต้นนู้นเหลืองต้นนู้นไม่ออกดอกต้นนู้นเอาไว้ได้10 ลูกต้น
สี่ห้าหก
อ่าอ่า
นู้น100ลูกไม่ใช่นะ70ลูกต้อง70ลูกทุกต้นนะเขาเรียกว่าลดต้นทุนเนาะ
อ่า อืม ครับ
มันถึงเอาค่าเฉลี่ยของทั้งแปลงมารวมกันได้ครับ
มารวมกันได้อ่า
ถ้าสมมุติว่าผมต้นนี้ 10ลูกต้นนู้น15ต้นนู้น20
20 กว่ากิ่ง
700ก็จริงอ่ะ ลงทุน700 บาทก็จริงอ่ะแต่จริงๆแล้วแทนที่เราได้เงิน1 ล้านนะเราเหลือเงินแค่300,000อันนี้ต้นทุนไม่ใช่ลดนะ
อ่า ครับ
ผิดนะครับ
ครับ
ลดต้นทุนหมายถึงว่าผลผลิตต้องได้ด้วยต้นต้องไม่โทรมด้วย
ใช่ อ่า
แล้วเงินต้องได้เยอะด้วยอันนี้คำว่าลดต้นทุน
อ่า มันถ้ามันออกพร้อมกันแล้วมัน ผลผลิตมันได้แล้วมัน
ใช่ครับคุณลุงใช่ครับมัน
ไอ้ผลที่ได้มันดี
ใช่คุณลุง
พร้อมกันได้
คือทำวันหน้านะ
โอ้ไม่ได้เชื่อลุงเจ็ดต้นไอ้7
คุณลุง
ปีไม่ได้
ได้เราได้คุยกันแบบมิตรภาพ
ได้ลูกเดียว
อ่าอ่า
แต่ถ้าแบบโอ้โหคุณลุงก็หน้าเหี่ยวหน้าแห้งผมก็ไม่ได้อะไร
อื
ทำสวนเพื่ออะไรล่ะครับคุณลุงทำสวนเพื่อจะได้ฐานะเรา
ม เนี่ย
คือดีขึ้นนะคุณลุงนะ
ผมต้องตั้งต้นใหม่แล้ว <laughs> ต้องนับหนึ่งใหม่แล้วเนี่ยผมอ่ะ
นะฮะ ไม่ช้าไม่ช้าคุณลุงฮะ
ไม่ของลุง7 ปีแล้วยังแค่เรียกว่า
พอเราทำผิดผิดมา ทำผิดผิดมาแล้วหลายเดือนแล้วอ่ะ
แค่ปรับเฉย
ครับ
ของลุงแค่ปรับเฉย
ไม่ ไม่รู้ทิศทางไง
นะ
ใครว่าไงใครว่าดีเอาเอาเอานั้นเอา
ใช่ดูหลายคนแล้วงง
เอาพอมานี่เอาไอ้นี่ดีเอาเอานี่อีกโอ้โห
นะ คืออย่างนี้นะ
สเปะสปะเลยทีนี้
ที่ผมเจอกับพี่กบทีแรกเนาะผมบอกพี่กบว่าปุ๋ยเคมีนะสูตรอะไรก็แล้วแต่นะคือธาตุหลัก
ครับ อืม
แต่นี้ผมกำลังคุยเรื่องธาตุรอง
อืม
แล้วก็จุลธาตุคือธาตุเสริมเนาะมันมี16ตัวครับเราให้กินแค่3ตัวครับพี่กบ NPK NPK จะเป็น6 3 3 8 24 15 15 15อะไรเงี้ยคือธาตุหลักแต่ตัวยิปซัมเนี่ยแมกนีเซียมแคลเซียมกำมะถันเนี่ยเราไม่เคยให้เลยนะพี่
ใช่
ไม่เคย
ไม่เคยให้กันเลยแล้วต้นไม้เราสมมุติเราไม่เคยมีลูกปีแรกอะเลี้ยงได้นะพี่กบแต่ปี2เนี่ยเริ่มมีปัญหาละเริ่มเป็นยอดใบฝาดเริ่มเหลืองเริ่มอะไรละ
ใช่
อืม
เพราะเขากินไม่ครบ คุณลุงกินข้าวกับผักทุกวันอะ
อืม
วันหนึ่งคุณลุงกินข้าวกับผักแล้วมีหมูด้วย
อืม
คุณลุงก็แข็งแรงเหมือนกันฮะคุณลุง
อ่าอ่า อืม
ต้นไม้เหมือนเรา
ครับ
ผมใช้หลักการทฤษฎีของดร.สุมิตาครับ
เนี่ยผมไปบอกสวนข้างๆนะบอกให้ใส่ยิปซัมเขาถามผมว่ายิปซัมคืออะไร
ไม่ได้
นะ
อ๋อตอนนี้แสดงว่ามึงไม่เคยใส่เลยแล้ว
ไม่รู้จัก
ฮะ
ไม่รู้ด้วยว่ามัน
เ
เรา
คืออะไร
นี่ยฮะ
ก็ไม่รู้แต่
เออ
ครับ
เราไปดูอย่างนี้นะ
ฮะ
เนี่ย
พอดี
ครับ
ถ่ายรูปไปแล้วก็เอา
อ่า
คุณกบเขาส่งไปในไลน์ใช่ไหมแล้ว
เขา
ครับ
ก็เอาไปให้ร้านดูว่าไอ้อย่างเงี้ยมีไหม
ฮะ
ไอ้ยี่ห้อเดียวกันไม่มีเขาบอกมีแบบเนี้ยแต่ค่าธาตุอาหารที่ว่าที่คุณรถบอกว่าน้อยใช่ไหม
ครับ อ๋อได้อยู่พี่ได้อยู่ฮะ
มันเป็นเม็ด
แต่ถ้าเป็นโอกาสหน้าพี่ขอใช้เป็นผงเนาะ
มัน
อืม
พี่เดี๋ยวพี่กบลองใส่ดูนะครับพี่กบ
ไม่มีเดี๋ยวพี่จะดู
ครับ
มันกลายเป็นว่าตีน้ำเป็นผงนะพี่วันเดียวละลายเนาะแต่
อืม
ใช่ใช่
เป็นเม็ดนะพี่5 ครั้งยังไม่ละลายเลย
ยัง
อ่า
พี่เดี๋ยวผมให้พี่ไปกระสอบเลย
พี่ไปเดินดู พี่เดินดูอยู่มันยังเป็นนะ
ยิปซัมเนาะ คือมันคนละเกรดกับตัวนู้นนะผมจะให้พี่กบไปลองใช้ที่
อ๋อ อ๋อ
ชุมพร
ชุมพร
อืม
คืออย่างนี้ครับพี่กบใช้อย่างเม็ดไงผมเป็นห่วงว่ามันกินไม่ทันแต่ใช้อย่าง
พี่
อ๋อ
ผงปุ๊บคุณลุงก็เคยใช้รู้ตีน้ำปุ๊บละลายเลยกินเลย
อ่าฮะอ๋อไอตัวที่
ไอตัว
ให้ผมไปถุงนั่นใช่ไหม ใช่ป่ะอันนั้นป่ะ
อันนั้นเป็นดีเกลือฝรั่งหรือแมกนีเซียมซัลเฟตมั้ง ตัวไหนไม่รู้ผมไม่แน่ใจ ปุ๋ยหรืออะไรสีอะไรครับคุณลุง
สีดำอ่ะ
สีดำปุ๋ยเคมีไอ้ปุ๋ยอินทรีย์ <laughs> ปุ๋ย
ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรี
เหรออ๋อ
อินทรีย์
นั่นแหละพี่อยากจะดู
มีกลิ่นหน่อยนะ
อ่า
ปุ๋ยอินทรีย์ด้วยว่าที่ว่าทำจากอะไรไม้นะ
อ๋อเดี๋ยวพาไปดูกระบวนการมีเปลือก
อืม
เออ
ไม้หมักมียิปซัมมีอะมิโนโปรตีน
คือเปลือกไม้หมักนี่คือทำจาก
ไม่อะไร
เปลือกยูคาลิปเลยครับผมซื้อเข้ามา
อ๋อ
ซื้อ
อ๋อ
ผมซื้อปุ๋ยมาทำปุ๋ย
อืม
นั่นแหละพี่เออมาดู
อ๋อที่
อืม
อันนี้
ตอนผมดูในไลน์เห็นมีผสมกำลังผสมอยู่นั่นน่ะ
ฮะ ครับพี่ผมซื้อปุ๋ยมาทำปุ๋ย
อืม
โอ
กับพี่กบเนี่
อืม
้
ยฮะ
อ่าที่มีไตโดคาม่าด้วยนะ
เออแล้วก็นะ เออเออใช่นั่นแหละแต่ตัว
มันต้องมีการมัน
เออ
คือพี่กบได้บันทึกไว้ไหมไตรโคเดอร์มา
บันทึกเนี่ยวันนั้นนะที่ดูที่ทำกันอ่ะ
คืออย่างนี้นะ ไตรโคเดอร์มาต้องเป็นสีเขียวนะเป็น
อ่า
อืม
สีเขียวแล้วก็การ
อ่าใช่
คือผมน่ะ แหมพี่มันพูด
ที่ทำเป็นน้ำไว้เพราะว่า
ในคลิปมีในคลิปมีใน
อ๋อมีเนาะ
เออ
คลิปตรงนั้นนะมี
พี่ครับ คุณลุงครับที่ผมบอกคุณลุงเนาะคือดินต้องแบบนี้นะการจะใส่
ผมทำเป็นน้ำราด แต่โกโดมานะ
ครับ
เชื้อปุ๋ยผมได้นะ
ของพี่ทำเป็นน้ำเพราะเป็นผงพี่ไม่ถนัด
ไตรโคเดอร์มามันจะมีอาหารนี่คืออาหารไตรโคเดอร์มา
ที่ว่ามัน
อืม
มันจะมีทุกอย่างเลยคุณลุงรดน้ำมันก็ซึมต่อไปคุณลุง
ต้องมาหมักข้าวสุกข้าวอะไรใช่ไหมนั่นแหละ
ใช่
ไม่กิน
ก็เหมือนผมเนี่ยไม่มีรากเน่าโคนเน่าเหมือนกันคุณลุงไม่ต้องมาเจาะทวารเอาเข็มฉีดไม่ต้อง
อืม อ๋
อืม
คือมันจะทำสวนประหยัดต้นทุนจะง่ายขึ้น
อ อันเนี้ยบางเฟสอ่ะเขาเจาะต้นแล้ว
ผมขายโลละ10 บาท
ใช่ใช่ใช่
ใช้เข็มฉีดยาปัก
ใช่
ฮะ
ไปผมว่าเอ๊ะมันอะไรวะเนี่ย
นี่ไม่ได้ว่านะที่จันทร์มัน
คุณลุงดูดีๆทำเป็นแผลใหม่
เออใช่
มีอยู่
ฮะ
แต่